เผ็ดพ่นไฟ สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องสนุกกับอั่งเปากันอีกแล้วแล้ววันนี้ผมก็จะมากินไก่ใจเด็ดของ KFC นะครับอันนี้มีวิงแซ่บแล้วเป็นไฟนักเก็ตด้วยนะครับ เราอยากมาลองว่ามันจะเผ็ดแค่ไหน แล้วความเผ็ดเนี้ยมันแล้วแต่คนครับว่าคนไหนแบบว่ากินเผ็ดก็อาจจะไม่เผ็ดแต่คนไหนที่แบบว่าไม่กินเผ็ดเลยก็อาจจะเผ็ดก็ได้มาดูกัน อันนี้เป็นเผ็ดแบบเด็กๆนะครับเราจะมาลองกินเผ็ดแบบเด็กๆกันก่อน ขออนุญาตใช้มือนะครับ รสชาติออกเปรี้ยวๆหวานๆครับอร่อยดี ว้าว หนังไก่ อร่อยมากครับ จบเปรี้ยวๆหวานๆนะครับ เหมือนซอส ไอซอสพริกอะผสมกับซอสมะเขือเทศ มันนั่นเลย อร่อยมาก และมา ลองที่เด็ดของเรากัน เผ็ดแบบผู้ใหญ่นะครับดูซอสดิ สีแบบเข้มมากอะลองกัน ฟังกันชัดๆนะครับ แดงมาก มาก จิ้มซอสหน่อย เผ็ดมากครับทุกคนโอ้โหแต่สำหรับตัวผมเป็นคนที่ไม่ได้กินเผ็ดเก่งอะไรขนาดนั้นนะครับสำหรับคนที่แบบว่ากินเผ็ดเก่งๆเลยอ่ะน่าจะไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่นะครับแต่ก็อร่อยดี อร่อยมาก แล้วก็เผ็ดมากด้วยครับดูนะ ให้สุดแล้ว เนี่ย โอเค อร่อย อร่อยมากครับทุกคน เผ็ดมากเลย ไป เผ็ดมาก อันนี้ ทีเด็ดวิงแซ่บ โอ้ยยังเผ็ดไม่หายเลยนะ โห เผ็ดมาก ขอกินนักเก็ตไปก่อน มาก หมดแล้วใครอยากลองลองได้นะครับ แต่เผ็ดมากจริงๆ โอ้เผ็ดมาก ความจริงอันนี้ไม่เผ็ดหรอกแต่พอกินอันเนี้ยแล้วมากินอันเนี้ย ระเบิดบอกเลยครับ บอกเลยนะเผ็ดพอถึงพ่นไฟได้อะ โอเคครับวันนี้ไม่ไหวละ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามอั่งเปาด้วยนะครับ ผมลาก่อนนะครับบ๊ายบาย